เหรียญหลวงพ่อคูณ เนื้อทองแดงรมดำ วัดสระแก้ว ปี 2517 ลักษณะเหรียญหลวงพ่อคูณ ปี 17 เป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำ รูปไข่มีห่วงในตัว ขนาดกว้าง 2.2 เซนติเมตร สูง 3.5 เซนติเมตร ด้านหน้าเป็นรูปหลวงพ่อคูณ หน้าตรงครึ่งองค์ มีเลขไทยเลข 1 ที่ชายสังฆาฏิ เพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าท่านทำเองครั้งแรก ตอกโค้ดที่สังฆาฏิเป็นดวงกลม แบ่ง 3 ส่วน บรรจุภาษาไทยในแต่ละส่วน มาจากชื่อฉายาว่า ปริสุทโธ ด้านบนเขียนว่า หลวงพ่อคูณ ปริสุทโธ ด้านล่างว่า วัดบ้านไร่ อำเภอด่านขุนทด นครราชสีมา ด้านหลังบรรจุดวงชะตาของหลวงพ่อคูณ ล้อมด้วยพระคาถาภาษาขอมว่า สะนิทัสสนะ อัปปะฏิคา มะอะอุ เป็นพระคาถามหาอุดหยุดกระสุนปืนมิให้ออก ขืนออกมาจะทำให้ปากกระบอกปืนแตก จึงเชื่อว่าสามารถป้องกันภัยจากปืนได้ รอบนอกสุดเป็นพระคาถาหลายกลุ่มมารวมกัน ซึ่งพิจารณาจากยันต์พระคาถาที่หลวงพ่อบรรจุหลังเหรียญรุ่นนี้ เชื่อว่าดีครบเครื่องไม่ว่าจะทางด้านคงกระพันชาตรี ป้องกันภัยจากกระสุนปืน แคล้วคลาดและเมตตามหานิยม